ไปจังหวะนั้นพอดีอ่ะ
เอา
ตายห่าแล้วถึงว่าเสียง
เอาเว้นเลย
อืม
บรรยากาศไม่ดีด้วยเนี่ย
เปลี่ยน
เอกว้ายเอกก็แม่นจะตาย
ไม่จะจนจนไอ้โน่กลับไปแล้วรอไหม
เหรอ
เป็นอะไรแพ้ตัดสินตะกี้เนี่ย
ใครๆก็แพ้ตัดสินหมดว่ะวันเนี้ย
ป่าเมื่อกี้ตัดสินมันฟุก
ไม่ได้ฟุกตีสองไปปัง
ลุงทันเตรียมตีครับลอยโป้ง วันนี้ลุงทันก็แม่นครับ แม่นอย่างนี้ต้องดวลกับวุฒิ
ที่วัดเดี๋ยวนี้นี่บ่มีผ่านเลยว่ะ
ป้ายังไงแพ้มาตลอด
ดูพี่จุ๋มเข้าดีอ้าวเสียแต้มแน่
ตีจ๊อกจ๊อกจ๊อกดีครับ
สาดตรง ไม่ตอกไม่ออกเด็ดได้ครับ
ดำด
เด็ดได้
นี่หมูใหญ่เลยแทนน่ะ
แทนไอ้โอ้ยแทนหนองบัวลำพูนะแทนบ้านผมนะ
แทนบกปูน
ไอ้แทนไอ้แทนนี่ตัวหมูเลยหมูกับพวกไอ้โน่อีก
มัน บ้านเดียวกัน มันเล่นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็แข็งมันต้องกล้าเล่นใช่ ทรงมันดีกว่าไอ้วุฒิอีก
แหมมันยังอายุน้อยไอ้พวกนี้
ผมอะ ผมมาทรงมันไม่ไม่ไม่สู้ใครไม่ได้หรอก
ไอ้วุฒิทรงตีมันไม่ได้
เราไม่เอาทรงไง
ใช่ใช่ไหมใครใครใคร
โอ้เด็ดเข้าดีโอ้โหหนุนแก่นเลย
ใครใครก็เออใครใครก็อยากเจอจะไม่เอาทรงเซ็งอะไรล่ะทรงสวยพวกก็กลัวเนี่ย
ตัวมันโดนเนี่ยเมื่อกี้น่ะประธาน
ไอเอสเราไปบุกกันดีกว่า
ซองเนี้ย ซองก็ไม่อันตรายใช่ไหม
เอสจะต้องการจะมาทำไม
ดูดูเอกจะตีครับได้หรือไม่ดูนะครับ
จะเล่นหรือไม่เล่นอ่ะ
ลูกของลูก
เตรียมกลับแล้ว
ฮะ ไอ้วุฒิมาคนเดียวไม่เล่นเลยเหรอ
ป๊อกโอ้โหเขาตี
เงียบบอลแลนรถมานี่เงียบข้าง
ลุงทันเหลือลูกเดียว
โอ้ยจ้าข่อยก็ได้มือละพันสองพันอยู่ได้ ข่อยมัน
นี่ข้าวไม่ยอม
หลุดครับ
ข่อยมวยฝรั่งข่อยรับสามเที่ยวก็รอดแล้ว
ต่อต่อ
สองโดน
เอกจะเอาแต้มสองครับ ปล่อยลูกสวย นี่ปล่อยลูกดึง
สองคะแนน
สองคะแนน
หัวสองสองศูนย์แล้วครับ
สามก็คือสี่สิบ
สักร้อยได้ไหม
ยี่สิบ
จุ่มเข้าดีลูกนี้ดูลุงทันตีครับ ท่านจะตีถูกหรือไม่ ปังวันนี้ลุงทันก็ตีแม่นนะ นับลูก ผิดได้น้อย
ไอ้โน่ไอ้โน่บอกไอ้โน่มายำผมขี้แตก
เกือบเต็มสิบเลยเข้าตีไปตอง
เราต้องลงเครื่องใจ
ไป
นี่นะเฮ้ย เลิกตอนนี้ได้ป่าวะ
ไม่เคยจำบอกว่าเวลาอยู่แล้วทำยังไง ไม่เคยจำไม่เคยจำสมองเนี่ยไม่เคย
ลุงทันจะตี ปังครับ
อ๋อแม่จำ
<laughs> พี่จุ๋มได้พี่จุ๋มได้
อะไรวะ
มั่นใจขึ้น
เฮ้ย
มันใช่มันไปธรรมดาธรรมชาติมันต้องเปลี่ยน
อะไรวะ
<laughs> ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวเตรียมเฉย
เกมเจ็ดแมนบ่
ไม่เปลี่ยน
ต่อให้ก็ได้ที่จริงว่าต้องต่อผมสองแต้มด้วยนี่
โอ้โห สองเข้าแต้มสามครับ ดูลูกโยนเอกสวยดี
ออกไหม
หยอดป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อกโอ้โห สามแต้มเป็นห้าศูนย์หกศูนย์ ตอนนี้ห้าศูนย์แล้วครับ
ถ้าทานหนูเก็บข้อมือ คู่มันหา ไม่ใช่เลยวางมันเมื่อยไงมันเมื่อย
เปลี่ยนครับ
ตลอดอะ
โอ้ตกที่ไซส์ไปหาแก
แล้วหนูลืมมาเห็น
เงือดหลาย
เอกตี
ต้องหนีใส่ไปหาแก
ป๊อก ออกข้างนิดนึง
แมงออกหมดเลยวะอย่างวะ
ป๊อก อ้าวได้หนึ่งแต้ม
วุฒนะไอ้วุฒ
หัวที่สอง ลังที่สาม
ไอเดชนี่ก็โม้ไปถึงคลองสามคลองสี่เลยหมาไม่แดกไอเวน
อันนี้ เด็ด เดี๋ยวก่อน ต่อ ไม่ไม่ถึง
ไม่เลยอย่าเดินเอง
เอา
เปลี่ยน
ลงหน้าไปแล้ว นี่ไงสามลูกไง
ป๊อกโอ้โหลอยลูกมานึกว่าจะจอด ตันจะตีครับ ลอยปัง จุ่มเข้ามาป๊อก เปลี่ยน
ไอ้มันบอกว่าบังตรงไหนบังหน้าตรงไหน
ลุงทันตีครับอันนี้เป็นการเล่นเปตองซ้อมมือครับ จับเบอร์ จับเบอร์ซ้อมมือกันครับ
อย่าชนนะชนสามแต้มเลยนะ
อันนี้เป็นลูกรอบชิงดีชิงเด่นกันแล้วครับเปลี่ยน
มันบังตรงไหน มันบอกว่าบังหน้าลูกมันบังหน้าสามลูก
เข้าไปสองแต้มเลย
ทันตีลูกนี้
ไม่น่าเชื่อ
ปัง
ตรงไหนนี่ไง
มันบังตรงไหนอะเนี่ยระบายไปแล้ว
นี่ไง
เอกจะตีเอาหนึ่งแต้มครับ โอ้เข้า ครับ
อะไรวะ หมายความว่าไงวะเข้าแบบเนี้ย
เข้าเอาสอง จะพยายามเคาะลูกล่างดูนะครับเขาจะเคาะโอ้โหจะเคาะลูกล่าง
อันยุคผู้ใดก็ชนะเบิดนอกจากยุคเจ้า
อันนี้ก็ พี่จุ๋มเข้ามา
จะเป็นบ้าไหม
โอ้โห มันจะเปลี่ยนให้ได้ครับ ลุงทันจะตี
อ่าก่อนจะไป
เพื่อนกัน
จบ
ก่อนจะไป
เพื่อนกัน
วันนี้ลุงทันตีแม่นนะเนี่ยถูกเกือบทุกลูกเลย แต่ช่วงนี้ไม่จอด
แรง
แรง สนามวันนี้เข้าง่ายครับไม่แข็ง
ไปเดินที่พูด
วันนี้มันมีฝนครับ
ถูกแล้วหนึ่งหนึ่งหก
มาดูเอกเข้าครับดึงลูกโอ้โหดึงอยู่เลย
ตีลั่นเลย
จอด
ลั่นดำนะอย่าลั่นขาว
ลุงทันตีครับ ป้องโอ้โห
บอกให้ลั่นดำ
สุดยอด นี่เขาเล่นเล่นเหนียวครับซ้อมลูกเข้าไว้ในตัว ดึงจึ๊กโอ้ยหลุดหลุดครับหลุด
แรงไหมลูก
อ่าลูกนี้ได้เสียครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
ไม่ไม่ได้ได้ยัง ผมเข้าก่อนไหม
ตีเลย เดี๋ยวตี
เขาจะเข้าไปตีแล้วอย่าไปเบรก
ตีให้มันอยู่
อืมอย่าตีจอดอะแต้ม คิดการใหญ่นะอีพอ วาย
โดนลูกเราแล้วมึง
คิดการใหญ่นะอีพอ
ไม่เราได้เราได้อยู่ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เอา
ก็บอกว่าตีเปลี่ยน
ได้ได้ได้เราได้อยู่
ได้เมื่อไหร่เรา
ลากเอา
ว่างได้
เฮ้ยติดมือ
ที่ได้สาม
เอาเอาได้เลย
เอาตีอัดไปเลย
รู้จะว่าลูกไหนได้
สั่งแกะ
นี่ไง
โอ้โห อ่าขึ้นมาต่อครับคะแนนนำเจ็ดต่อหนึ่งลุงทันเบี่ยงมาเต็มที่ปัง วันนี้ตีดีมาก ไม่ออกครับเปลี่ยนไม่ออก ตีไม่ผิดแต่ว่าไม่จอด
นี่ก็บนไม่หยุดเลย ว่าอะไร
โอ้โหเอาสิพ่อ โอ้โหเข้าดีจัง
นายสู
โอ้โห
ไปน้ำก้นไป
อือ ลูกอย่างลูกอย่างเงี้ยเข้าเปลี่ยนก็พอ อืม
แรงแล้วกลัวแรงกลัวไปกั้นเกินไป
อะไรเดี๋ยวตีไปขวา
แค่นี้มันก็กันได้ เนี่ยเยี่ยมนี่ก็มองไปแข็งครับเยี่ยมวะ
โอ้โห
การดีลูกล่าง
สิบเอ็ดเมตรตีโดนครับ
เออ มันติดเห็นกับตา บางหน้าอยู่ เอ้า เห็นไหม
นิดเดียว
บางดีตรงนี้บางดี
นิดเดียวโถให้จะเปลี่ยนไม่เขาจะมานั้นแหละแต่เรา
กลัวผมไม่กล้าขึ้นไปสูงไงกลัวมันบอก
ถ้าแรงอีกนิดนึง
ถ้าไม่ชนเปลี่ยนไม่ออกไม่ต้อง จะดูลูกตีโรยลูกนี้นะครับหรือจะเข้าไม่แน่ใจดูนะครับ
ตามตามไปไหนวะเอ้ย
นี่ ดูเขาจะเจาะมาครับเจาะด้านได้ <laughs> สุดยอดครับ
นั้นพอดี
ที่จริงเข้าพลาดครับ
เอาชนมั่งเลย
อ้าว
นี่ไงเอามาเฮ้ยเฮ้ยไม่เปลี่ยน
นี่ไงเรานี่ไงเรา
มันเปลี่ยนแต่ที่แรกแล้วพี่จม ไม่
มึงไม่แก้อะไรเลยบุตร ล้างมองเดียว
ดูอีกจะชนลูกตัวเองเข้ามาครับ
เยี่ยมเยี่ยม
พี่จุ๋มได้
เปลี่ยน
ทางครับตีเปล่า
ตีดิ
ตี
ตีเปลี่ยนอะ
ไว้
เข้าเอาแต้มสอง
ไอเดชเหลือนั่นน่ะ
เหลืออยู่นะเปลี่ยนไง
ตีเกมตีเกม
ตีเปลี่ยนไงเขาหมดแล้วอ่ะ
ฮ่าเดี๋ยวหนึ่งวัน
เดชเอกเหลือลูกหนึ่ง
เหลือไปเปลี่ยน
เอกเหลือใบหนึ่ง
มันนิดเดียวนะเข้าก็
ไปไหนล่ะ
เจ็ด
เข้าก็ชนอีก
สามสี่ฟังหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม
สอง
สอง
สอง เกมคา
เสี่ยงไงกลัว
เพราะว่าซ้ายซ้ายไม่เป็นซ้ายของเขาเป็นมือซ้ายไง
นี่ก็ซ้าย
มือซ้ายเนี่ยเดี๋ยวต้องชนถ้าเขาเข้า
เออคืน
เอาแล้วก็ตีดิ
ไงลูกบนนี่ไง
อืมเดชได้แล้ว
ตีเนี่ยมันเคาะได้เพราะมันเป็นหน้ากระดาษ
ลูกบนได้ไหม
ไม่ได้ได้เปลี่ยนจะตี
เราก็เปลี่ยน
เกม
ฮะ
ตีเกม
ตีเกมลูกพี่
นี่เหรอ
ป๊อก
ไม่เกม
ไม่ตาย
ไม่ตายเดชได้
ผมได้
ไม่เมียเมียถามเหรอเจสสิก้า
เจริญเจริญ
ตามไป
เข้าออกครับ
เอาเมื่อกี้มันกดพิษเออ การทั้งตรงๆแล้วแต่การแล้ว
ป๊อก ออกข้างหน่อยแต่ก็โดน
ที่ ที่เนี่ย
บ่น่าสิรุดนะ
ว่าข้า ปฏิทินตั้งแต่มึง
บ่น่าสิรุดหน้าตามหลัก
ลูกไก่
ป๊อกอืม จอดสักโลก อืม เว เว ไม่ได้โยนเลยโยนออกหมดเลยเจม
ว่าแล้วกูจะไม่สู้แล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้เป็นยังไงล่ะป้าป่า
เออ